สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันนี่ครับ มื้อนี้วันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคมครับ งานนี้เวลา 7 โมงเช้าครับ พา ผบ. มาเบิ่งนาดงครับพี่น้อง หาขุดหัวหญ้าหวายออกครับ หม่องใดมันพอขุดได้ครับ หม่องใดมันโลมมันบ่แก่น มื้อออกมาพ้อตากับยายสองคนครับ เพิ่นขุดอยู่ก่อนหน้านั้นแหละครับ เพิ่นน่าจะออกมาแต่เช้าแล้ว เพิ่นก็ขุดได้หลายของเพิ่นแล้วแหละ ก็ที่ไถเพิ่นช่วงเดือน ประมาณต้นเดือนมีนาครับนี่ เพิ่งไถให้เพิ่นครับ ช่วงฝนตกแฮงๆ ช่วงนั้นแหละครับ เพิ่นก็ได้ออกมาไถให้เพิ่น เพิ่นก็เลยว่ามีเวลาว่างจากซอยงานซอยการของในบ้านนะครับ มันจะมีกิจกรรมก็คือบวชเณรภาคฤดูร้อนก็มี ไปถือของถือหยังยามบิณฑบาตฤดูร้อนในหมู่บ้านนะครับ เพิ่นพอดีมันเบิดฤดูกาลแล้ว เณรสามเณรก็สึกเบิดแล้วครับ ก็เลยได้ว่างมาขุด เพิ่นว่าสิมาแต่โดนแล้วมันบ่มีเวลา นาเพิ่นน่ะไถง่ายอยู่ครับ ช่วงหลังๆ นี่ดินรวมดินล้วนดี ก็ว่าสิเอารถมาเบิ่งมาไถให้มันหญ้าตายหญ้าหยังไว้ครับ มันบ่ได้ดอกครับ แนมเบิ่งแล้วมันแก่น มันแห้งไปเลยครับ แห้งแล้งแห้งหลาย ฝนก็บ่มาจักเทื่อเลยครับ ระยะเวลาประมาณเกือบเดือน 2 เดือนละ บ่ตกจักเทื่อเลย อีกนาพ่อใหญ่หนึ่งนะ ตรงข้ามกันครับ ข้างๆ กันนะ เพิ่นก็รอคือกันครับ รอให้ฝนมา เพิ่นก็สิมาไถคือกันครับ เพิ่นก็บอกไว้แล้วแหละ แต่ว่าย้านมันไถบ่เข้าก็เลยบ่มาไถให้เพิ่น เพราะว่ามันบ่มีฝนมาตกเลย ตกลงมาเลยในช่วง 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ อันนี้ก็ไถแล้วพอดีเลยครับ ทิ้งช่วงให้ดินมันตาก ฮากหญ้าหวายตายไปหลายเติบอยู่ครับ เพราะหญ้าหวายนาเพิ่นน่ะหลายแฮง ก็มีอยู่เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่หม่องใดมันฮากมันเลิกครับ รถไถมันผานมันลงบ่ถึง เพิ่นก็ได้มาหาขุดออกเอาครับ งานที่เพิ่นอยู่สองคนน่ะหลายแฮงครับ หลายหนาแบบ โอ้ ถ้าแม่นบ่ไถนี่แนมบ่จืดเลยครับ มันสิเขียวปึดไปเลย มีซุเจ้าแล้วครับ แถวนี้ นาหวาย มันเป็นนาเหมือนนาไฮ่เนาะ มันโนนนะครับ มันเหมือนเป็นไฮ่อะ เป็นผงอะ มันเป็นหว่านผงหว่านหยังอย่างเดียว เวลามีฝนมาน้ำก็บ่ค่อยขัง คันบ่ตกน้ำๆ อีหลีครับ นะครับ ต้นสะแบงที่ผมว่าแลนด์มาร์คของนาเพิ่นน่ะ เพิ่นเอาลง เหลือแต่ตอครับ เหลือแต่ตอ นี่ครับนี่ คือมันโกนหมดแล้วครับ มันโกน มันเหลือแต่อันข้างๆ มันค้ำไว้ซื่อ มันย้านมันล้ม ยามมันนั่นมันลำบากคือเก่า ก็เลยมาตัดออก มีคนมาขอซื้อเพิ่นไป มันก็เลยขายถิ่มไป มันมีง่านำ ง่ามันพอใช้ได้ เขาก็เลยมาเอาง่ามันครับ ต้นมันใช้บ่ได้แล้ว แล้วมันโกนหมดเลยครับ ถืกไฟเผา อันนี้ของผมก็ไถตั้งแต่ปีใหม่เพิ่นครับ ตั้งแต่ประมาณเดือนธันวานะครับเนี่ย แห้งเบิดแล้วครับ มีหม่องงัวควายเพิ่นมาเซาฮ่มครับ ฮ่มกระเดาต้นนี้ แปนเบิดเลย เป็นหม่องซักพักหม่องเซาของคนเลี้ยงงัวครับ ฮ่มโพนนี่ เขาเจ้าจะมากินข้าวเว็นอยู่นี่ส่วนมาก พวกเขาเจ้ามาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ แห้งหลายครับพี่น้อง ขนาดหญ้าในคันแทยังเหลืองหมดเลย เมื่อไรมันจะตกเนาะครับ ทางอื่นได้ยินข่าวว่าตกแล้วครับ เมื่อวาน แถวไอ้ขอนแก่นเนาะ ขอนแก่นกับแถวกันทรลักษ์ ขุขันธ์ ทางเขตสุรินทร์ยังบ่ทันมีข่าวมีแว่วมาเลยครับว่ามีฝนลงครับ ฮอยรถไถผู้ใดน้อ คือมาแล่นปองนี่ ฮอยบักใหญ่เลย รุ่นบักพู้นแหล้ว ฟอร์ดติครับนี่ ล้อบักอย่างใหญ่ บรรยากาศนาดงครับ นาดงเขียง ดงก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งจักเทื่อดอกครับ บ่มีแนวดึงดูด ก็คือพวกเห็ดพวกหน่อไม้บ่ทันขึ้น ก็เลยบ่ได้ไป ผบ.ขุดหัวหญ้าอยู่นะครับ มาแต่เช้ายังแดดบ่ฮ้อนครับ จักหน่อยก็เริ่มฮ้อนแล้วก็บ่มีแฮงเฮ็ด ก็กลับเมือเฮือนแล้วเนาะ ฮ้อนแดดทนบ่ได้ครับ เดี๋ยวโรคฮีทสโตรกสิถามหา บ่มีเมฆจักก้อนเลย แนมไปทางใดก็เหลืองไหม้เบิดเลยครับ แห้งแฮง ไปเบิ่งนาต้นนั้นก่อนครับ เพิ่นบ่เห็นเพิ่นมาบอกว่าให้ไปไถ เพราะว่าก็เป็นนาญาติพี่น้องกันน่ะ หรือเพิ่นบอกรถคนอื่นแล้วไว้ก็บ่จัก เบิ่งสภาพก่อนสิบ่ทันไถเลยครับ มันสุดยอดเลยครับ หญ้าหวาย เบิ่งนะครับพี่น้อง นาที่ยังไม่ได้ไถนะครับ สังเกตนะครับหญ้าหวายนี่เขียวปึ๊ดเลย อ๋อเพิ่นเอาฝุ่นมาลงบ่ เพิ่นสั่งฝุ่นขี้งัวลงตินี่ ไฟไหม้ฝุ่นขี้งัวเพิ่นเบิดเลย หม้องใดที่มันติดไฟอ่ะมันเป็นเถ้าเลย นี่ครับเห็นบ่ครับเขียวปึ๊ดเลย มีแต่หญ้าหวายเลยครับนี่เขียวๆนี่ นี่ฝุ่นขี้งัวเพิ่นไฟไหม้เลยครับนี่ ไฟไหม้ฝุ่นขี้งัวเพิ่นเต็ม นาเจ้านี้บ่ฮู้ว่า ผู้ใดสิไถให้เพิ่นครับ ก็เป็น นาฝั่ง ญาติติดกันนั่นแหละครับเฮือนอยู่เลาะๆกัน มันแข็งแฮงครับไถบ่ได้หรอกครับตอนนี้ ต้องรอฝน เดือน6มานี่แหละ พยากรณ์อากาศครับว่าสิมาบ่เกินวันที่5ที่6วันนี้ก็วันที่4แล้ว สิมีแววมาบ่ครับฝน นี่ครับขี้นก ขี้นกปากง่างนะครับนี่ นี่ครับ ยามมันมานอนเทื่อนึงมันนอนเป็นฝูงบักใหญ่เลยนะครับ บัดนี้หม้องนี้เขาก็สิบ่ได้กินเลยครับถ้าเบิ่ง มันจึงงามแฮงแล้วก็ล้มนะครับล้มเปเลยลงเลยครับ เขานี่สูงท่วมหัว แล้วก็บ่ได้กินครับเบิ่งติล่ะขี้มันเต็มกันแท่นาเลยครับ หม้องนี้นี่เขาสิบ่ได้กินเลยแหละครับ งามผิดปกติแฮง บ่ต้องเอาปุ๋ยมาใส่เลย ขี้นกปากง่างครับ เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะครับแต่ว่ามันหนาเกินไป เขาเจ้าก็ไถกันเบิดแล้วเหลือเป็นบางเจ้าครับเหลืออยู่แถวนี้เหลือเห็นอยู่สองเจ้าบ่ทันได้ไถครับ ว่าสิพามาเบิ่งน้ำครับในสาง บ่เหลือแล้วครับ โอ้มีปลาเหลืออยู่ตัวนี้ ครับ ดินแตกเหือบเลย น้ำเหลืออยู่นิดเดียว พอได้ตักให้งัวนะครับเนี่ย นกกระแตแต่แวดก็ฮ้องอยู่นี่ครับ จักฮังมันอยู่หม้องใดอยากไปเบิ่งไข่มันครับ เคยเจออยู่เทื่อหนึ่งอยู่นาผมครับ ตอนมาหาหญ้านี่แหละครับ มีไข่สามไข่ แล้วก็มีก้อนดินมีหยังหลายก้อนอยู่ เขาว่าให้หามันหมอนรองมันเนาะ ก็บ่ได้สังเกตแล้วตอนนั้น มื้อหลังมาครับ น่าจะเป็นงูหรือนกอย่างอื่นเลยมาจิกไข่มันหมุนเบิดเลยครับ มันเหมือนประมาณว่ามันถืกเอาไปกินนะครับ แล้วไข่มันก็หมุนเบิดเลย แตกเบิดเลย แห้งแฮงครับพี่น้อง แห้งจนแบบรถไถนี่ถอยเลยครับ รถไถสิใหญ่ปานใดก็ซ่าง เขาบ่ไถดอกครับ มันเสียเวลา ต้องรอฝนตกอย่างเดียว รอเวลามันเขียวชอุ่มขึ้นมาคือเก่า คือช่วงหว่านข้าวปีที่แล้วเนาะ เขียวงามเบิดท่งเลย ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับผม รอเบิ่งมื้อนี้สิอยู่ได้ฮอดจักโมง <laughs> สิได้เมือเฮือนไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอย่างอื่นครับ ย้อนว่ามันทนแดดบ่ได้นี่แหละครับ ครับผม ขอบคุณหลายๆ ที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดครีเอเตอร์มือใหม่ด้วยนะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ